67
มหนึ่งนี่
บางหนึ่ง
โอ้เสียดายเนาะบ่ได้ตาม
มันได้มาหลัง
ได้มาหลัง โอ้นะครับท่านผู้ชมเด้อนะครับนี่
แต่ว่าหาซื้อบ่ได้
ครับ สำหรับแนวทางของตาเธอนะครับผมนะครับแม่นมาตลอดนะครับงวดก้อนนั่นนะครับผมนะครับทางใดท่านยังจำได้นะครับตาให้90นะครับ90นี่มาออกรัฐบาลงวดนั้นออก905นะครับ เฉียดน้อยเดียวครับผมนะครับเฉียดน้อยเดียวถ้าเกิดว่าออกก็590นะโอ้ยถือกันหลายครับท่านผู้ชมนะครับ
บ้านนี้มัน เลขบ้านเขา34
เลขบ้านนะ
เลขบ้าน34เลขรถที่เข็นไปมัน169
169
169
เลขบ้านเนี่ยบ้านไหนบ้านน้องอยู่
บ้านหนองม่วง
บ้านเอานั่น โอ
ฝัน้ไปไกล
คือฝันไกลเถอะบัดนี้
ไปไกลแล้วบ้านนี้
ฝันบ้านเลขที่เพิ่นตัวใดก็อาจจะชัดอีกทีหนึ่งมึง
บ้านเลขที่เขา34
34อ่ะมักบ่เนาะพี่น้องนะครับความฝันตาเธอมักป้ายใดออกป้ายนั่นนะครับหลังจากตามที่เคยเห็นสถิตินะครับเนาะนะครับมาผาดงวด
ไปนั้น ไม่ได้มีตัวเลขหรอกมีเอาไปเลย
วัง 905นั่นแหละครับผมนะครับเป็นให้90แต่มาออก905นะครับทั้งบนนะครับงวดเมื่อกี้เขาก็บ่ได้ตามครับผมมั่วตะยากนะครับ
บางทีมันก็อันนี้อยู่แต่ว่ามันหาซื้อเหล็กอันนี้บ่ได้
เลขอีหยังเลข
เหล็กใต้ดินบ่ได้หก้ไอ้
โอ แต่ดิ้งเขาเพิ่นอัน
อัน
ได้มาแต่ใส่ก็67งวดก่อนเนี่ย
67ก็ได้ฝันนี่ละ
เดี๋ยวเขาฝัน
ฝัน เลขออกจากมือ อื่นเนี่ยฝันมือนี้
โอ้คือฝันจ่อเนาะพี่น้องเฮาสิ
บัดนี้เลยว่าโอ้ เอาไปออกข่าวออกบ่ได้เลย บ่ออกนะ อันแม่ปันไดอีกไอ้03 แม่
ยาย เล่นี่ก็ได้คือกัน
ได้คือกันนี่ นี่วังหนึ่งนี่
โอ้เสียดายบ่ได้ตาม
ได้ตั้งแต่สองขาเลย
โอ้เสียดายเนาะครับผม
คือว่ามันจ้อนะ
มันจ่อบ่พอสิอันนี้นำให้พี่น้องเฮาได้เมืองได้ลางเที่ยพี่น้องบ่ทันก็ซื้อบ่ทันเนาะ
แม่น ซื้อบ่ทันแล้วว่าโอ้ แต่เจ้าของนี่ก็ยัง ซื้อบ่เขาบ่ขายคนที่ขายนั่น
คนที่ขายให้เขาบ่ขายให้
เขาบ่ขาย ก็อัน
โอ้
เรียกว่าบ่ซื้อก็บ่ซื้อมันก็ออก67
ได้ตัวใดแน่ก็ครับงวดนี้34กับอีหยังนะมีหยังเพิ่มเติมบ่
มันมีอยู่34กับ669
34กับ 69เอ้า69ได้มาทางใดตา
เท่านั้นล่ะ ป้ายรถเขาคันเข็นเนี่ย
อ๋อ คันที่เข็นเนี่ยไปให้น้องอยู่พุ่นน่ะ
คันที่น้องอยู่พุ่น
เป็นรถอยู่สายตาเป็นทะเบียนเพิ่นละติคือจังได๋ฮู้
โทรไปแล้ว
โทรไปถามทะเบียนรถถามหมายเลขที่พร้อม
ถามไปที่พร้อม
โอ้ฝันเห็นบ้านใดออกบ้านนั้นเด้อครับสำหรับตาเธอนะครับฝันเห็นบ้านเลขที่เท่าไหร่ออกเลขที่เท่านั้นอย่างงวดบางอันซีซีนี่ก็บ่ถึงเนาะ
บ่ถือ
นะครับถือว่าพลาดนะครับแล้วมาบอกงวด90มาหนึ่งนะครับงวด90ก่อนนะครับผมนะครับก็บ่ถึงอีกแต่ว่าเขาอยู่ในตำแหน่งที่905นะครับก็ยังถือว่า
อันซีมันสามป้าย
พอได้อยู่ครับ คันที่นำไปตาม ก็พอตามได้เนาะนะครับ
มันถึงสองป้ายของซีซีน่ะ
งวด4เนี่ยถือ2ป้าย
สองป้ายตัวสามไม่ถือสี่สี่
แต่งวดนี้3496
ตัวนั้นละมีเท่านั้น
3496เด้อครับท่านผู้ชมนะครับเป็นแนวทางนะครับเด้อสำหรับตาเธอ
69
69 6996กลับให้พี่น้องพร้อมนั่นละ
ครับ
กลับพร้อมทีเดียวเลย 6996
ถ้าว่าสามตัวก็169
3ตัวนี้169
169
เดี๋ยวจดก่อนเด้อพี่น้องขออนุญาตจดก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ นะครับเด้อนะครับแจ้งให้เลยเด้อครับท่านผู้ชมนะครับนี่คือเลขตาเธอนะครับผม1 เมษายน 2565นะครับ169 3469นะครับพี่น้องเขาก็สามารถแคปหน้าจอแล้วก็นำไปวิเคราะห์พิจารณาได้เด้อสำหรับแนวทางของตาเธอนะครับงวดวันที่1 เมษายนนะครับ ตา นี่แหละเต้างับนี่
ไม่ต้องครับ
ครับบ่อเตาของถุงเงินนะครับซื้อถุงเงิน ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง นี่เด้อครับเป็น หมองอยู่ของ ถุงเงินนะครับเป็นเตางับนะครับโอ้นี่ดีนะ
โอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ ต้องงับ นี่
เตางับซื้อถุงเงิน FC เพิ่นตั้งให้ชื่อถุงเงิน
ถุงเงิน อีกถุงเงิน
หายากบ่ตาคันเตางับแบบนี้
โอ้หายาก
โบราณเพิ่นว่าเพิ่นเอาไว้เอาเหล็กติแม่นบ่ครับ
แมน ถุงเงิน
หามึงสองมึง
โอ้ เลขจะออกตอนไหนเนาะนี่
หามึงตา เห็นบ่
เดี๋ยวนะหาบางเลขก่อน
เตางับนี่มันเป็นเตาป่าเตาหยังบ่
เตาปลาเตาโบราณ
เตาป่าเตาโบราณ มันเดี๋ยวนี้มันพ่อมีเนี่ยบ่
มันบ่มีหรอกจะมันหายากแล้ว
มันบ่คือเตาหน้าเฮาตัวไปแม่นบ่
มันบ่คือเตาหน้าหัวใหญ่หรอก
เตาหน้านี่หัวใหญ่
หัวใหญ่ตัวนี้มัน งับมันเห็นบ่นี่นี่ งับ เอาออกอย่างซี่งับลงอย่างซี่
โบราณเขาว่าเอาไว้เอาโชคเอาเบอร์ได้เด้เนาะ
เอาโชคเอาเบอร์มันลาบรวยตัวมันนี่
ครับผู้ใดมีติดเฮียนติดซ่านติดเน็ต
ที่นั่นที่สั้น มันอยู่กับคนรักษานำ
เตาหมู่นี่
เต้ามัน
อยู่ครับผู้รักษาดีเพิ่นก็
รักษาดี คือว่าเตามีสกุล ฟังบางเตางับ
ครับ
อันเตาธรรมดามันก็ตั้งหาก มันหายาก มันงับนี่เห็นบ่งับ
เป็นรูปหัวใจนำเลยตา
นั่นละ
รูปใบโพธิ์หัวใจมันเป็นที่สิโตแล้วบ่ครับหรือว่ามันยังกันไปก็สิหายไปเอง
บ่หายมันงับจังซี่ง่ายสำเร็จมันก็งับจังซี่ เวลามันไปตัวนี้ออกนี่
มันสิไปเนี่ย
เราจะไปเอาตัวนี้ออกจังซี่ เวลามันอยู่ที่มันงับลงนี่คนเห็นมันดอก มายังจับขับหัวมันบ่ได้ ก็เรียกว่าเต่างับ
แสดงว่าเขาได้โศกแล้วตัวนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจังใดนะครับเด้อนะครับท่าน FC ท่านใดฮู้วิธีการขอโศกก็ คอมเมนต์มาบอกได้นะครับเด้อวิธีการขอโศกกับเตางับเนี่ยเขาให้ขอแบบใดนะครับเฮือสิทาแป้งเฮือจังใดแบบใดนะครับ
มันแป้งมาทา
ก็คอมเมนต์มาบอก
นี่มันจะออกอยู่ในเลขเนี่ย
เอาแป้งมาทาบ่ตา
แป้ง ตาเบิ่งมันยำแรง
ยำแรงใครทายำแรงบ่
ยำแรง
โอ้
ยกใส่หัว
ยกใส่หัวทายำแรง
ทำแรง
ขอบอกขอกล่าวเจ้าที่เจ้าทานให้เพิ่นให้เห็นให้เป็น
เจ้าที่เจ้าทานบอกให้เห็น
นะครับท่านผู้ชมรอติดตามเด้อนะครับ เดี๋ยวสิมาท่าขอโศกขอพรเพิ่น
สุขก็รับมันนี่
อยู่กับจอมปลวกพี่น้ำโชคพอดีเลยเดี๋ยวสิขอ เอาเห็นตัวใดตา เอาตาคือส่งเสียงเลขถึงบัดนี้
สามร้อย
ฮะ เอาเลขมึงตา
เป็น
เป็นตัวใด
สามนะเนี่ยตัวนี้นี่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  นี่นี่ เป็นสามเลยนี่
ตาเห็นสาม
นี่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  นี่เลขสาม
ครับเอาพี่น้องเห็นตัวใด
มันตั้งเห็นอยู่เลยนี่เห็นบ่นี่นี่ จังสิ นี่ นี่นี่นี่ เป็นสาม
เป็นสามก็เป็นเจ็ดเถอะเนาะตาอยู่ซื้อมึงอย่าดิ้นมึงอยู่ซื้ออย่าดิ้น ตาว่าเห็นตัวใดเป็นตัวใดกัน
ว่าสามได้ยังสิ
สามตาเห็นสามสามหยัง
จังสิ สามตัวเดียว
สามตัวเดียว
มันเป็นสี่นี่
เอา
นี่จังสี่ แต่มาอย่างสี่มันเป็นสามมาอย่างสี่มันเป็นสี่ มันขีด ต้องทาแป้งบ้างแล้วนี่
ต้องทาแป้งมึง ไปหาแป้งมาทาให้ตาทาก่อนประสัน
น้ำแรง
น้ำแดงบ่
น้ำแรง
น้ำแดงเด้อครับพี่น้องเดี๋ยว ถ้าสำหรับคลิปหน้านะครับผมเดี๋ยวตาเธอก็จะมาขอนะครับขอในเตางับนะครับผมนะครับ นี่มิงก็ได้เฮ็ดบ้านมาให้แล้วนะครับบ้านเตานะครับผมนะครับมองนี่สิเป็นมองไว้แต่ให้ ถุงเงินอยู่นะครับ
ถึงเงิน
เวลาหาเห็ดชิบหามาอันนี้แต่ที่หายากเนี่ยพี่น้องซ้ำปลาดงดิบนะครับมึงว่า แต่ก่อนครับบ่อตัวนี้เป็นบ่อเลี้ยงหอยนะครับเป็นบ่อเลี้ยงหอย นะครับพอดีเตากับหอยก็อยู่นำกันได้ครับ
มันจะออกเลขอยู่หรอกมันจะถืออยู่
สิถึกอยู่
กันมาอย่างสี่ เป็นสี่กันไปอย่างสี่เป็นสาม
4 3
บอกมาอย่างสี่เป็นสี่ นี่
เออนั่นก็ตรงกันกับเลขที่ตาไปเห็นนั่นตัวนี้ไหม3443
เออ
เอ้าตรงกันเลยครับเด้อสำหรับเลขตาเธอนะครับ34นี่เป็นเลขอย่างเลขทะเบียนรถเพิ่นติ
34เป็นเลขบ้าน
เลขบ้านบ้านเลขที่โอ้บ้านเลขที่ของพุทธของอาว
บ้านเลขที่ อยู่บ้านผม บ้านเลข
นะครับ
นี่เป็นเลขรถ
เลขรถ169นี่
เข็นเนื้อ
เขียนเนื้อโอ้
แต่บ้านหลังนี้
แต่หมู่บ้านบ้านหลังนี้ นะครับแล้วก็พอดีมาตรงกับเลขเตางับน้ำอีกเที่ยนึง
ต้อง
ครับเดี๋ยวต้องมาเมืองอีกเด้อนะครับผมว่าสิเป็นจังไดนะครับผม
มาอย่างสี่เป็นสามไปอย่างสี่เป็นสี่เลย
3443มีคนมักบ่เนาะมีพี่น้องมักบ่ครับผมถ้าชอบก็กดไลค์ กดแชร์ในเด้อพี่น้องนะครับ1ไลค์1แชร์นะครับ
เอาไว้นี่ก่อนเอา
เอาไปให้กินหญ้าเอาไปเอามองต้นกล้วยมันตาพุ่นน่ะพุ่นน่ะเอาไป
นี่ได้แล้วมันไปเองแล้ว
สิไปเองติเอาไปโชคดีเด้อ เดี๋ยวยามแรกก็สิต้องพาเพิ่นขึ้นมาขอโชคอีกตัวนี้ไหม นะครับมื้อนั้นเห็นหมองอยู่นะครับผม โอ้ไปตาอยู่ดีอยู่ครับ หมองอยู่ของ ถุงเงินนะครับ
เงิน
เฮ็ดให้เป็นระบบระเบียบเรียบร้อยครับผมนะครับเป็นหมองอยู่หมองเศร้าเพิ่นนะครับก็มี นะครับอาหารนะครับบ่ว่าสิเป็นผักบุ้งนะครับพี่น้อง
บัว
FC ของถุงเงินก็มั่นใจเลยเด้อครับว่าอยู่ถึงหมองแล้วนะครับ
บัวน้ำ
ครบจุดเบ็ดเสร็จเดี๋ยวเอาน้ำลงในตา เดี๋ยวเอาวัตถุน้ำเด้อตา นี่เอามอเตอร์น้ำใส่น้ำครับ นี่เพิ่นพัดวีอยู่บ่เศร้าเลยนี่ นั่นเฮ็ดบ้านให้คือจังในหนังเลย อ้าวนะครับถุงเงินเด้อบัดนี้ ถุงเงินมาอยู่พี่ลูก นี่เด้อ นี่เดี๋ยวมังอยู่แล้ว นี่ นะครับท่านผู้ชมนะครับผมนะครับสำหรับแนวทางตาเธอนะครับเดี๋ยวมารออีกทีหนึ่งนะครับว่าตาเธอเพิ่นสิมาขอ กับถุงเงินนะครับเต่างับนะครับจะเป็นตัวไหนนะครับผมนะครับก็รอกดไลค์กดแชร์กดติดตามเลยเด้อนะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับผมนะครับ นะครับขอบคุณตาเธอหลายๆครับตาครับขอบคุณหลายๆครับตา